จะนอนกันหรือจังจ๊ะ เพื่อนๆ แฟนเพจที่น่ารักนะคะ คืนนี้ก่อนนอนนะ หมอดาวจะพาล้วงใจคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ก่อนนอนคืนนี้เราจะมาล้วงใจเขาว่านะคะ เขาคิดกับคุณยังไงนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณสำหรับคนที่คุยกันดีลกัน หรือคบกันมานานแล้วนะคะ มาดูซิคืนนี้เรามาล้วงใจเขาว่านะคะ เขายังคิดดีกับเราไหมนะคะ คนที่คุยกันอยู่ดีลกันอยู่หรือคบกันมานานแล้วมาล้วงใจเขากันค่ะนะคะ เขาก็ยังโอเคกับคุณอยู่นะคะ คุณก็ยังเป็นที่หนึ่งของเขาอยู่นะคะ เขาก็ยังพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดนะคะ เป็นรักที่ดีนะคะ เป็นรักที่ดีมาดูใบที่สองนะ เฮ้ย ใบที่สองก็จะมีงอนกันบ้างโกรธกันบ้างทะเลาะกันบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย บางทีบล็อกกันไปเลยก็มีนะคะ เป็นไหมถ้าใครเป็นนะคะ ถ้าใครเป็นนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแบบนี้นะคะ ตามมากับหมอดาวด่วนเลยใบสรุปแล้วนะคะ มาดูซิใบสรุปตกลงยังไงมาล้วงใจเขานะคะ บางทีเขาก็เป็นคนที่บางครั้งเหมือนเขาจะหยุดความสัมพันธ์กับเราด้วยซ้ำนะ บางครั้งเขาก็อาจจะทำให้มันดีที่สุดนะ คนสองขั้วแล้วนะ คนแบบนี้มาดูใบสรุปนะ ถ้าใช่ไปต่อนะคะ สุดท้ายแล้วนะ ต่อให้โกรธกันงอนกันยังไงเขาก็ไม่หมดรักคุณนะคะ เขาคนนี้นะรักคุณจริงนะคะ ต่อให้มีปัญหากันทะเลาะกันบ่อยนะคะ หรืออาจจะบล็อกกันนะคะ เลิกกันไปก็มีนะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ไปไม่รอดนะคะ ก็ยังความรักก็ยังคุกรุ่นอยู่นะคะ ใจเขายังไงก็มีคุณนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะ จะเพิ่งคบกันคุยกันดีลกัน หรือคบกันมานานแล้วถ้าลีลาชีวิตคุณเป็นแบบนี้นะ ก็แสดงว่านะคะ ใจเขายังไงก็ไม่หมดนะคะ ยังมีคุณอยู่ในหัวใจแน่นอนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอดาวด้วยจ้านะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ มาชมนะคะ ลิปสติกนะคะ135 บาทนะคะ น้ำหอมมามู350 แถมน้ำพริกอีแม่นะคะ อร่อยมากนะ กรอบอร่อยนะเขาโรยข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวต้มร้อนๆนะ อร่อยมากนะคะ แพ็คละ35 บาทเองนะคะ ยังไงอุดหนุนหมอดาวได้จ้ะ บ๊ายบาย good night ค่ะทุกท่านค่ะ good night ค่ะ